นะคะต้องประทุมความยุติธรรมนะคะต้องอยู่กับผู้สูญเสียให้ได้ดีที่สุดนะคะ พูดไปพูดมาพูดมาพูดมาเสียงตดดังเป๊ะเลยแป๊ด ฟังครับพี่น้องเอ๋ย มันไปยืนเยี่ยวใส่ตู้โทรศัพท์ ถ้ามันไม่ถ้ามันไม่ล้างจิ๋มมันตอนนั้นแสดงว่ามันสกปรกมาก อืม เยี่ยวเสร็จ ปิดจิ๋มเลยเหรอวายเหม็นเหม็นตึ๊บเลยนะ เออ เยี่ยวเสร็จปิดปิดตึ๊บเลยนี่นะ โอ้ย ผัวสลบนะ ตกเย็นมาทำการบ้านผัวสลบนะ ขี้หักในเลยนะผัวนี่ช็อกตายนะ เออ ไปเลย เหม็นปันนี่ต้องซักอนิจจาครับพี่น้องเอ๋ย นี่เขาเรียกว่าหอยมรณภาพไปแล้ว
ดีใจเลยค่ะ เสื้อของฉันนะคะสามสี่วันนะคะแบบไม่ค่อยได้ซักนะคะ
ดิฉันนะคะดิฉัน ไอ้นี่น้ำไม่อาบ อ๋อสามวันอาบน้ำครั้งหนึ่ง มีหน้าล่ะ ผัวไม่ซ้ำเศร้าให้นะ เออ อีหน้าคางคกผัวไม่ซ้ำเศร้าให้นะ น้ำไม่อาบ ท่านลองคิดดูสิว่าเหม็นขนาดไหน เราดูหน้ายังรู้ว่ามันเหม็นขนาดไหน โอ้ยพี่น้องเอ๋ย หอยจิบกี้อีนางหลาโอ้ยบ่บ่แมนบ่แมนเนาครับพี่น้องเอ๋ย ชักอนิจจาวัตสังขาราไปแล้วไปแล้ว เหม็นปันนี่ต้องซักอนิจจาครับพี่น้องเอ๋ย ลองคิดดูสิ นี่อายุขนาดนี้ยังหน้าตาขยะแขยงตอนเด็กนี่กูบอกว่าโอ้โหย ลูกหวกตกส้มขี้เลยนะมึงนี่นะเอออีหน้าปลาบูชนเขื่อน โอ้ยตัดเซนนะตัดเซนโอ้ยบ้าหอยนะตัดเซนนะโอ้ยน่าเตะเลยนะ หนังคางคกเดินไปสัมภาษณ์